ขอต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับสวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับนะครับวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับช่อง BreeS Channel x2 TH นะครับแล้วก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะครับวันนี้พี่ก็จะมาสอนดาวน์โหลดเซิร์ฟเบต้านะครับ Advance เลยนะครับทำง่ายๆนะครับทำง่ายๆเลยทำในมือถือก็ได้นะครับผมแต่คลิปนี้พี่มาสอนทำในมือถือนะครับง่ายๆเลยนะครับลิงก์นะครับลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ข้างล่างเลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ข้างล่างนะครับก็ทำตามคลิปให้จบนะครับผมแล้วก็พี่จะมีแจกบัตร Garena กันด้วยนะครับถ้าใครดูคลิปนี้จบนะครับผมเนาะถ้าใครดูจบก็รอรับได้เลยนะครับโอเคนะครับก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับคอมเมนต์อยู่ในคอมเมนต์ที่เฟซไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เราไปดูกันเลย อ่ะครับผมก็เข้ามาอยู่นะครับผมในเว็บนะครับดาวน์โหลดนะครับ ตัวเกมนะครับ Free Fire Advance นั่นเองนะครับผมเวอร์ชัน66นะครับ.5.0นะครับ0122 นั่นเองนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็เข้ามาแล้วนะครับก็ให้เรากดนะครับหรือคลิกนะครับผม สีเขียวได้เลยกดไป1ครั้งนะครับผมอ่ะปึ๊บ จากนั้นรอสักครู่นะครับผมก็จะเด้งให้ขึ้นมาว่า ดาวน์โหลดไฟล์หรือไม่นะครับคือไฟล์ตัวเกมFree Fire Advance นั่นเองเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดไปเลยนะครับปึ๊บนะครับจากนั้นรอสักครู่นะครับมันก็เริ่มการดาวน์โหลดแล้วนะครับผมนะก็มาเลื่อนมาดูข้างบนนะครับก็จะมีบอกนะครับผมนี่เลย ทั้งหมดนะครับ 775.9 เมกะไบต์นะครับผมนะ นะครับผมเดี๋ยวพี่ขอตัดคลิปไปตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมันจะนานนะครับผมเนาะ นะครับตอนนี้นะครับน้องๆตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะบอกว่าดาวน์โหลดไฟล์แล้วนะครับก็เรากดเข้าไป1ครั้งนะครับผม กดเข้าไป1ครั้งก็จะได้หน้าตรงนี้มานะครับก็คือกำลังปรับสภาพสิ่งแวดล้อมของแอปนะครับผมก็คือกำลังแบบวิเคราะห์ข้อมูลนะครับผมความจำของเครื่องครับว่าพอหรือเปล่านะครับพอหรือเปล่าที่จะ ติดตั้ง นะครับ แอป Free Fire นะครับผมนะก็รอไปสักครู่นะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับผมใจเย็นๆนะครับผมเนาะ นะครับผมจากนั้นนะครับผม Free Fire Advance เขาก็บอกว่านะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับไม่อนุญาตให้ติดตั้งแอปไม่รู้จัก ที่มานี้ในโทรศัพท์นะครับมันมีวิธีนะครับเรากดเข้าไปในตั้งค่านะครับผมแล้วก็ไปติ๊กนะครับเปิดนะครับอนุญาตจากแหล่งที่มานี้นะครับแล้วกดกลับไป1ครั้งครับผมปึ๊บนะครับผมได้แล้วนะครับผม โอเคจากนั้นกดติดตั้งไปเลยนะครับปึ๊บกดติดตั้ง1ครั้งนะครับก็รอสักครู่นะครับผม โปรแกรมแอปกำลังติดตั้งนั่นเองนะครับก็รอสักพักนะครับประมาณ ไม่เกิน1นาที2นาทีนะครับผม ในขั้นตอนนี้นะครับผมเนาะ รอสักครู่นะครับผม ใจเย็นๆนะครับ ก็ สำหรับนะครับสำหรับ Free Fire Advance นี้นะครับผมพี่ก็ไม่แน่ใจว่าเปิดลงทะเบียนตอนไหนนะครับว่าหมดอายุตอนไหนนะครับเดี๋ยวพี่จะติดตั้งแล้วก็ลองเข้าไปให้ดูนะครับก็คือ Free Fire นะครับผมFree Fire Advance เนี่ยพี่ก็โหลดมาติดตั้งจากไฟล์เดิม ที่มีใน Google นะครับลองดูว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะครับผมเนาะถ้าใครมี Facebook ที่ลงทะเบียนไว้แล้วเข้าได้ก็คอมเมนต์ บอกด้วยนะครับว่าเข้าได้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีรหัส Facebook ที่เข้าFree Fire Advance นะครับก็ทักมาบอกพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ให้ค่าขนมนะครับผมเดี๋ยวพี่จะลองนะครับลองล็อกอินเข้าไปเพื่อรีวิวของต่างๆนะครับผมเดี๋ยวพี่ให้ค่าขนมนะสำหรับใครที่มี รหัสนะครับรหัส Free Fire Advance นั่นเองนะครับผมโอเค เราก็รอไปสักพักนะครับผมเนาะ ก็ตอนนี้ น่าจะ1นาที2นาทีได้แล้วแหละนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วของโทรศัพท์ด้วยนะครับผมถ้า โทรศัพท์ใครสเปคสูงแรมสูงนะครับผมก็อาจจะติดตั้งไวก็ได้นะครับส่วนโทรศัพท์พี่ใช้ Samsung นะครับ Samsung ก็ Samsung J7 นะครับผมก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่เนาะเพราะว่าสเปคเครื่องพี่ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับก็ไม่ เลยไม่เร็วนะครับผมเนาะรอสักครู่นะครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับผม นะครับผม ก็ตอนนี้กำลังเข้าเกมนะครับผมก็ขึ้นหน้าตรงนี้มาแล้วเรากดยืนยันไปเลยนะครับปั๊บเรากดอนุญาตครับผมอนุญาตไปเลยครับผมปั๊บ นี่เลยนะครับจากนั้นรอสักครู่นะครับผม ก็กำลังดาวน์โหลดนี่นะครับผมก็จะได้หน้าตรงนี้มาเลยนะครับก็คือนะครับผมก็จะเปิดให้เล่นน่าจะเดือนไหนไม่รู้นะครับวันที่24บ่าย2นะครับผมบ่าย2โมงนะครับผมก็จะตอนนี้ก็ยังเข้าไม่ได้นะครับผมก็คือโหลดใครที่อยากเล่นนะครับก็โหลดไว้ได้เลยนะครับผมโหลดติดตั้งไว้ได้เลยนะไม่เสียหายอะไรนะครับรอเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์เปิดเราก็เล่นได้เลยนะครับโอเคสำหรับการติดตั้งนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้ทำตามเหมือนพี่เลยนะครับได้แน่นอนเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเข้าไปในเกมต่อเลย นะครับผมหลายคนก็เข้าใจกันแล้วนะครับก็ดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยนะครับติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าเซิร์ฟไทยกันดีกว่านะครับก็คือเรามาดู สำหรับของแจกในวันนี้กันบ้างนะครับเพราะว่าพี่สอนโหลดแล้วก็มีของแจกกันทุกคลิปเลยนะครับอย่างแรกก็คือบัตร Garena นั่นเองนะครับอย่างแรกก็คือบัตร Garena เนาะ บัตร Garena แจกแน่นอนนะครับแล้วก็เรามาดูในส่วน กิจกรรมกันบ้างที่เข้ามาใหม่นะครับเรามาดูกิจกรรมนี้ก่อนเลยนะครับเป็นกิจกรรม3ปี Free Fire นะครับผมก็คือฉลอง3ปีนั่นเองนะครับ ก็เข้ามาหน้าแรกเนี่ยมันจะเป็นมีกล่องของขวัญไว้ให้เรากดรับนะครับผมรับทั้งหมดนะครับนี่เรากดรับไปเลยนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเรากดตกลงไปนะครับผมแล้วก็ จะมีอีกอันนึงก็คือกิจกรรมบนเว็บนั่นเองนะครับก็คือหาคลิปนะครับผมไม่ใช่เป็นคลิปหลายสีมี9สีนะครับผมมี9สีนะครับแล้วก็ นับถอยหลังเนี่ยก็เหลืออีก2วันเท่านั้นเองนะครับเหลือ2วันเรากดเข้าไปที่อีเวนต์นะครับผมนะ กดเข้าที่อีเวนต์ก็รอสักครู่นะครับก็จะได้ หน้าตัวนี้มานะครับผมนี่เลยนะก็กดรับสิทธิ์หมุนนะครับผมก็คือล็อกอินประจำวันเนี่ยเราก็ได้1สิทธิ์นะครับผมจากนั้นนะครับให้เรามาหมุนนะครับ1ทีนะครับปุ๊บหมุนไปเลยนะครับดูซิจะได้สีอะไรนะครับถ้าเราได้สีซ้ำเราส่ง ให้เพื่อนได้นะครับนี่เลยพี่ก็ได้มาสีนี้แล้วนะครับนี่เลยนะครับผมแล้วก็ อีกนะครับอีก6 7สีนะครับผมก็เราสามารถขอเพื่อนๆได้นะครับเราสามารถขอเพื่อนได้นะครับผมนะนี่เลยเห็นไหม เราสามารถขอได้นะครับแล้วก็ คำขอจากเรากดตัวไหนวะ แล้วก็แคปแล้วก็ screenshot นะครับผมนะอันนี้พี่ก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เคยนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับผมแล้วก็ เรามีแล้ว1อันนะครับใส่โทเค็นนะครับเรากดไปตรงนี้นะครับผมนี่ ทำไมกดไม่ได้วะ <laughs> จอไม่เต็มนะครับผมมันติดกล้องพี่ไม่เป็นไรนะครับเราไปดูกิจกรรมอื่นดีกว่านะครับผม กิจกรรมอื่นก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมแล้วก็มีแต่กิจกรรมที่พี่อธิบายไปแล้วเนาะตั้งแต่คลิปแจกโค้ดแล้วนะครับผมเนาะ EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพามาสอนปั๊มเพชรอีก EP หนึ่งนะครับปั๊มเพชรแบบได้แน่นอนเลยนะครับก็ได้สูตรมาจาก ในช่องอื่นๆบ้างนะครับผมแล้วก็ต่างประเทศบ้างนะครับรวบรวมกันมานะครับดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมกิจกรรมก็มีแต่เก่าแล้วนะครับแล้วก็มีตัวนี้นะที่เข้ามาใหม่อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นShining นะครับ Executor นะครับผมก็เป็นตัวละครที่มาใหม่เลยอยู่ในLucky Royale นั่นเองนะครับผมเนาะ ส่วน skin ปืนใหม่ก็มีตัวนี้เลยนะครับเป็นAN นะครับ AN 94นั่นเองนะครับผมสำหรับ skin ปืนนี้นะครับผมก็ item rare เลยนะครับผมเนาะเรามาดูของแจกในวันนี้กันบ้างนะครับวันนี้มีของแจกฟรีๆกันด้วยนะครับมูลค่า300กว่าบาทเลยนะคือ 1,060 เพชรกันไป5รางวัลกันไปเลยนะครับสำหรับคนที่ ดูคลิปนี้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับดูคลิปนี้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์เท่านั้นนะครับพี่แจกคนที่ดูคลิปนี้จบเท่านั้นถ้าใครดูไม่จบก็คือไม่แจกนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็จะมาแจกในส่วนการส่งของขวัญกันด้วยนะครับเห็นน้องๆถามมากันเยอะเลยนะครับการส่งของขวัญก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผม6อันอันละ2รางวัลนะครับอันละ2รางวัลกันไปเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ที่สำคัญ ขาดไม่ได้คือตัวละครนะครับขอกันมาเยอะมากนะครับพี่ก็มีแล้วนะครับสำหรับ
Tá sentindo a energia?
ตัวละคร A-Lock นะครับแต่พี่แจกเป็นแพ็กเกจให้เลยนะครับแต่พี่แจกเป็นแพ็กเกจให้เลยนะครับฟรีๆกันไปเลยนะครับมูลค่า 1,999 เพชรกันไปเลยฟรีฟรีย้ำว่าฟรีฟรีไปเลยนะครับผมนะแจกกันไปฟรีเลยนะครับใครอยากได้ย้ำว่าใครอยากได้กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซตอนนี้ได้เลยนะครับตอนนี้เลยโอเคนะครับผมสำหรับกติกานะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับคลิปหน้าพี่มาสอนปั๊มเพชรนะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมีแจกของรางวัลฟรีๆสำหรับเม้นแรกกันด้วยนะครับแจกของรางวัลฟรีๆสำหรับเม้นแรกกันด้วยใครมาเม้นแรกทันก็รอรับได้เลยนะครับ สำหรับใครที่มาเม้นแรก
Chegou a hora,
ทันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครที่ชอบช่องพี่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง
solta o som.
คอมเมนต์อยู่คอมเมนต์ชื่อเฟซไว้ได้เลยนะครับผมเจอกันคลิปหน้า กราบสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ